สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่าย วันที่ 20 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกแต่ละรอบนะคะพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC จะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 19 ก่อนนะคะว่าหุ้นนิเคอิเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ 19 นะคะทุกคน เด่นรอบเช้าจะให้ 8 และ 7 หลุดนะคะ 7 มาหลักร้อยมา 72110 ค่ะทุกท่าน รอบเช้า 8 กับ 7 หลุดนะคะรอบบ่ายจะให้เด่น 6 และ 5 มา 0 7 6 6 5 มาคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 6 7 7 6 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คู่ตัวเด่นอีกคู่นะคะ 6 5 5 6 นะคะทุกคนช่วงนี้นะคะทุกคน FC ลองสังเกตนะคะว่านิเคอิเข้าแต่รอบบ่ายพี่น้องรอบเช้าคือหลุดเป็นอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนมาแต่รอบบ่ายนะคะทุกคนช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเนาะพี่น้อง FC ก็ลองสังเกตดูนะคะว่าช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุดเด้อค่ะเด้อ ก็พิจารณาดูได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อนะคะวันเด่นรอบบ่ายโอ้เขาพี่น้องเมื่อกี้ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนโทรศัพท์ใจ สงสัยเมมเต็มนะคะทุกคน รอบบ่าย0 7 6 6 5เนาะพี่น้องมาครึ่ง6และ5มาต่อวันที่20ค่ะพี่น้อง วันที่20นะคะจากตัวเด่นรอบเช้าเจได้อยู่ที่0และ9นะคะทุกท่าน มาดูความน่าจะเป็นนะคะ0ค่ะ03 02 00 05 07 01 9นะคะ90 93 92 95 97 91นะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่3และ2มาดูความน่าจะเป็นนะคะ30 39 35 37 36 31นะคะพี่น้อง2ค่ะ23 20 29 25 27 26นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง ทีนี้มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ09 32 03 02 90 93 92 3กับ2รอบบ่าย30 39 23 20 29นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะเด้อ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เผื่อ FC จะชอบเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นประจำวันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55นะคะทุกท่านสำหรับ5กับ0นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง เพื่ออกหักก็เอาเลขเด่นประจำวันไปใส่ได้นะคะทุกคนเรามาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่0และ9เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น0500ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน0550นะคะ9ค่ะ9590ติดคู่ตัวเด่น9559นะคะทุกท่าน3กับ2รอบบ่ายและ5กับ0เด่นประจำวันเป็น3530ติดคู่ตัวเด่น3003เด้อค่ะเด้อ2ค่ะ2520ติดคู่ตัวเด่น2002ค่ะพี่น้องค่ะ มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะสถิติมีเขาไม่หลุดทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะทุกคนค่ะ FC ท่านไหนชอบใจก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ